อาหารเช้าที่โรงแรม Grand Center Point Space เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่บ้านเราชอบมากๆ มิลากับมาเวลคือฟินมาก เพราะมีอาหารให้เลือกหลากหลาย และโซนที่แม่ชอบที่สุดเลยก็คือโซน Egg Station เพราะเครื่องเขามีให้เลือกเยอะแล้วพี่พนักงานก็คือทำแบบรวดเร็วมากป๊าป๊าก็คือฟินเพราะว่ามีไข่กระทะด้วย ใครชอบกินผัดผักเขาก็ทำให้แบบสดๆร้อนๆ ส่วนตัวคือชอบอาหารเช้าที่นี่มาก เพราะคุณภาพอาหารก็ดีรสชาติก็อร่อย ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมคนถึงมาพักที่นี่กันเยอะ เพราะนอกจากเด็กๆจะฟินกับการเล่นน้ำแล้ว ผู้ใหญ่อย่างเราก็ฟินกับการทานอาหารเช้าด้วยค่ะ ส่วนขนมปังเบเกอรี่เขาก็มีเยอะมาก เลือกตักกินแทบไม่ถูกเลยค่ะ ผลไม้ก็มีแบบจัดเต็ม แล้วก็ยังมีไอศครีมกับแพนเค้กให้กินอีกด้วย อิ่มจากมื้อเช้าก่อนจะไปเช็คเอาท์เด็กๆก็ขอไปแวะเล่นน้ำกันก่อน ส่วนน้ำที่นี่เขาก็ทำได้แบบถูกใจมิลามาเวลมาก เพราะมีให้เล่นหลายโซน แต่ละโซนก็คือสนุกแล้วก็ฟินสุดๆ ทุกครั้งที่มาเที่ยวพัทยาเราก็จะเลือกโรงแรมที่เด็กๆชอบ เป็นโรงแรมที่เหมาะสำหรับครอบครัว แล้วก็เน้นดูที่สระว่ายน้ำเป็นหลัก เพราะบ้านนี้ชอบว่ายน้ำกันมากๆเลยค่ะ ว่ายน้ำเสร็จเด็กๆก็ขอมาตีกอล์ฟเพราะมาพักที่นี่ 3 วัน 2 คืนเรายังไม่ได้มาเล่นโซนนี้เลยค่ะ ทุกกิจกรรมในโรงแรมนี้มิลากับมาเวลก็ชอบมากๆ เรียกได้ว่าเล่นสนุกจนไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวพัทยารอบหน้า โรงแรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่เราจะมาพักอีกแน่นอนค่ะ